ฮัลโหล test วันนี้เราจะมา cast เกม 7 Day ไปกันเถอะ 7 Day เดี๋ยวนะ ซาวดังเกิน หนาวจัง ฉันอยู่ที่ไหน นั่นคือความฝัน ห้องซักถามทุกที่ มึงเป็นใคร ชื่อของฉันคือแครอน ผู้นำแห่งความตาย ยินดีต้อนรับสู่ความฝันสุดท้ายบนเส้นทางความเป็นและความตาย นายกำลังพูดบ้าอะไร เธอตายแล้ว เราจะตอบที่อะไรดี เธอยังไม่รับรู้ตอนนี้หรอก มันยังไม่ถึงเวลา เธอเพิ่งมาจากแม่น้ำแห่งการลืมเลือน เธอเห็นไหม ช่างเถอะ ดูเหมือนว่าจะสงสัย ฉันขอถามอะไรหน่อย ชื่อของเธอจำได้ไหม โถ่เอ้ย แล้วกูชื่ออะไร เธอกำลังทำอะไรอยู่ก่อนที่จะมาที่อะไรเล็กๆน้อยๆ กูจำไม่ได้ ให้ฉันอธิบายก่อน เธอชื่อคิเล โถเอ้ย มันบ้าอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ตอนนี้เธอถึงขั้นขอบเหวแห่งความตาย เธอได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพ แต่ว่าฉันเกิดใหม่ได้หรอ หน้าที่ของฉันคือชี้ทางให้แก่ผู้ที่มีโอกาสฟื้นคืนชีพ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นั้น เธอต้องทำภารกิจที่ฉันต้องมอบให้ แง่แหละไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ในการฟื้นคืนชีพ เธอต้องคู่ควรกับมัน บททดสอบว่าเธอคู่ควรหรือไม่ เยี่ยมจริง ฟังดู <laughs> ไอ้เหี้ย ฟังดูเหมือนสายรุ้งกับม้ายูนิคอร์น แล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไร ฮึ่ๆ เข้าใจเปรียบนี่ แล้วนี่ฉันอะไรจะได้อะไรจากฟื้นคืนชีพ ฉันไม่มีส่วนได้ สิ่งที่ฉันต้องทำคือ เดี๋ยวนะ ฉันไม่มีส่วนได้เสียอะไรกับสิ่งที่ฉันทำหน้าที่ บางทีเธอควรหาเหตุผลฟื้นคืนชีพ มามัวกังวลอะไร เนื่องจากเธอไม่มีความทรงจำ เธอไม่มีเหตุผลหรือแรงบันดาลใจ เธอต้องหาว่าเธอคือใคร เอาล่ะ มาค้นหาตัวเธอกัน แต่ฉันผ่านแม่น้ำลืมเลือนมาแล้วนะ เธอไม่จำเป็นต้องมีความทรงจำ มันเกี่ยวกับการรับรู้ตัวเองในระหว่างทดสอบ เออ ใช่ รู้จักตัวเองเยี่ยมเลย เอาล่ะ ฉันจะถามเธอ ตอบคำถามมา นี่ฉันต้องตอบใช่ไหม ไม่มีผิดไม่มีถูก <coughs> งั้นฉันควรระวังคำตอบ โอเค มีอะไรอยากรู้ตอนนี้ไหม ทำไมกูถึงตาย มันแปลกที่ผู้หญิงเท่าเธอตายโดยธรรมชาติ โอกาสแทบจะเป็นศูนย์ แล้วกูตายเพราะอะไร อ่ะ ลองตอบ มีคนอาจจะฆ่ากูก็ได้ อ่าฮะ นี่เธอสิ่งที่กำลังคิดสินะ สาปแช่งมัน คำตอบสุดท้ายเธอมีความกระหายฟื้นคืนชีพมากแค่ไหน สีหน้าแสดงออกมา ตอนนี้เราได้สนทนากัน อะไรนี่ เชื่อว่างานที่ค้างอยู่จะทำให้เธอพยายามอย่างหนักของการฟื้นคืนชีพ แมว เจ้าสิ่งมีชีวิตและเย่อหยิ่ง มันทำอะไรอยู่ ไล่ตามมันอยู่ บางทีเธออาจมีเหตุผลบางอย่างที่ไล่ตามมัน แมวจรจัดที่น่ารัก ฮ่าฮ่า มันเป็นคำถามโง่ๆ นี่คิลเลอร์ เธอเป็นทาสแมวหรือเปล่า ใช่ กูเป็นทาสแมว ฉันเห็นความอ่อนไหวของเธอ นี่อาจจะช่วยความเข้าใจ คำถามเซตที่สาม ถ้าเธอได้ฟื้นคืนชีพ สิ่งแรกที่เธอทำก็คือ พยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อะไรคือความสุขของเธอ ไม่รู้สิ คงใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนคนทั่วไปมั้ง เออ กูตอบอะไรดี มีครอบครัวและชีวิตเพื่อครอบครัว ใช้ชีวิตตราบเท่าที่ฉันควรโดยไม่ตายด้วยอุบัติเหตุ มันช่างธรรมดาและอบอุ่น เอาเถอะ คราวนี้คำตอบเธอก็น่าสนใจ เธอมีค่าที่ทุ่มเทช่วยได้ฟื้นคืนชีพ เธอเป็นคนกระตือรือร้น บาบาบา และสามารถทำอาหารกิน ฮะ กูทำอาหารกินด้วย โอ้ เธอพร้อมรับบททดสอบหรือยัง ส่งมาเลย ถ้าเป็นเช่นนั้น เธอจะไปฆ่าใครสักคนไหม ถ้าจำเป็นกูก็ต้องฆ่า นั่นคืออุทิศตน แปลว่าเธอยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าไม่ใช่หนึ่งหรือสอง แต่เป็นมากมายที่ต้องทุกข์ทรมานเพราะประโยชน์ผลของเธอ บางทีฉันอาจจะกดดันคำถามมากไป ฉันรู้สึกว่าฉันแสดงว่าเธอยังลังเลอยู่ เอาล่ะ ฮะ มีคำถามด้วย เธอดูเหมือนจะมีความสามารถสูง ฉันไม่สนวิธีการของเธอไปเถอะ ไปทำที่สิ่งที่เธอทำ เอาล่ะ คำถาม ตอนนี้เธอได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ดูเหมือนเธอจะให้ความสำคัญบรรลุเป้าหมายของเธอน่าสนใจ ความฉันจะเฝ้าดูเธออย่างใกล้ชิด ฉันไม่คิดว่านายจะทำให้ฉันเข้าใจได้ ดูเหมือนเธอจะเข้าใจตัวเธอมากขึ้น อย่างแรก รับนี่ไป เข็มทิศ บททดสอบเธอคือ ไปตามเข็มทิศ เธอมีเวลา7 วัน ฉันไม่สามารถบอกได้ ฉันไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ เมื่อเธอตามเข็มทิศนี้ไป บางสิ่งนี้สำคัญจะเกิด อ่าฮะ ฉันคิดว่าเธอคงมีคำถามกับฉัน คำถามคือ ทำไมมึงต้องให้เข็มทิศให้กู ไอ้เหี้ย เข็มจะหยุดก็ต่อเมื่อมีคนตายอยู่ใกล้ๆ มันชื่อว่าเข็มทิศแห่งความตาย แปลว่าต้องมีคนตายก่อนถึงจะชี้ ถูกต้อง เมื่อเธอเริ่มบททดสอบ เธอจะเผชิญหน้ากับคนอื่นที่ใกล้ตายกับเธอ เธอจะเชื่อมโยงไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เธอต้องผ่านการทดสอบพวกเขา นายไม่ได้ ไม่มีการคัดออก แต่ไม่มีกฎอะไรเช่นกัน <laughs> ไอ้เหี้ย แสดงว่าต้องฆ่าไอ้เหี้ย ถ้ามันจำเป็น สิ่งที่เธอสนใจก็คือทำบทสอบที่ไม่เท่ากัน เธอควรจะจำไว้ว่าแต่ละบทเธอได้รับแตกต่างกัน และเข็มทิศนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเขาคนใดคนหนึ่งตาย ฉันมีเวลาแค่7 วัน เออ ใช่ เธอเตรียมพร้อมหรือยัง ขอให้เธอโชคดี เออ เข้าแบ็กรูม ไม่ โอเค ได้เวลาบททดสอบของกู เอาล่ะ นี่ไม่ใช่แห่งการซักถามที่เคยอยู่ งั้นก็ เข็มทิศแห่งความตายจะทำงานก็ต่อเมื่อมีคนตายอยู่ใกล้ หมายความว่าฉันต้องตามหาคนสินะ แต่ว่า เพื่อน ยังไม่สามารถบอกได้ เดาว่าฉันคงต้องดูไปก่อน เสียงตอกแตกตอกแตก รู้สึกเหมือนว่าซอมบี้ อ้าวหวัดดี ชายแปลกหน้า มั่นใจว่าเธอต้องเข้ารับการบททดสอบแน่ๆ ฉันชื่ออัมบราฮัม คิเล วู้เย็นชา ฉันชอบ เอาล่ะ งั้นเข้าเรื่อง เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น นี่มันบ้าอะไรกัน นี่ไม่ใช่ไอเดียที่ดีแต่เพื่อให้เราคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ไอ้มันบ้า เธอรู้กฎเกม ทุกคนได้รับบททดสอบที่ต่างกัน แม่งเอาปืนมาขู่กู เอาล่ะ แล้วอะไรคือบททดสอบของเธอ อุปกรณ์ของเธอก็ง่ายๆ มันคืออะไร ฉันบอกได้เลย จากสิ่งที่นายแสดงว่า ฮะ พนันได้เลยว่าไม่รู้ว่านายไปทำอะไรผิดมาสินะ ฉันบอกได้เลยว่าสิ่งที่นายแสดงออกมาเป็นบททดสอบ นายคืออะไร โอเค เธอทำให้ฉันสนใจ มาดูกันว่าเธอจะพูดว่าอะไร ดี ถ้าฉันพูดถูก ฉันก็เรียกความสนใจจากอับราฮัมว่าได้ ฉันต้อง ฮะ ฉันต้องฆ่าคนบางคน แล้วอะไรทำให้เธอคิดแบบนั้น นายไม่มีเหตุผลที่ต้องเอาปืนมาจ่อฉันและข่มขู่ฉันตั้งแต่แรกแรกหรอก นายมีปืนและต้องการอะไร นายมีปืนและต้องการอะไรอีก โอ้ ผิดหวังจัง ผิดเรื่องสำคัญด้วยไปนะนักสืบ โอเค จบพูดคุยแน่นอย เลิกเล่นเกมแล้วบอกทดสอบของเธอมา ฉันพูดความจริงเกี่ยวกับเข็มทิศแห่งความตาย ฉันต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงความตายแน่ๆ ฉันต้องหาที่เป้าหมาย งั้นเธอต้องตามหาอะไรบางอย่าง จะทำไงดีเอ่ย ใช่ ขอเวลาแป๊บนึงได้ไหม นี่เธอล้อเล่นเหรอ เริ่มพูดออกมาจะขู่กูละ เกิดอะไรขึ้นของเขา โอ้ ใช่ นั่นแหละที่ฉันพูดถึง นี่แหละที่ฉันรออยู่ รออะไร อับราฮัมเจ้าบ้านนี่ฉันเอง ฟิลิปตาย ไม่นะ ได้ไง นายรู้ได้ไง อับราฮัมหันหลังให้ฉันแล้ว นี่คือโอกาสฉัน ไม่ดีกว่า ฮะ ในที่สุดก็เงียบสักที เธอคงค่อนข้างผิดหวังสินะ เอาเถอะ ฉันควรจะพูดว่านั่นเป็นโอกาสของเธอ ฉันคงตายอย่างเขา ฉันคงจะตายอย่างเขาถ้าฉันพยายามจะทำอะไร ฉันรักสงบเห็นไหม เธอหมายถึงคนฉวยโอกาส เสียหน้าใช่ไหมล่ะ ปกติแล้วเมื่อมีคนยิงปืนหรือมีคนตาย เธอควรตกใจหรือกลัว แต่เธอไม่เลย อาจเป็นเพราะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมั้ง ฉันแปลกใจที่ฉันสงบได้ขนาดนี้ เธอเป็นใครกันแน่ ไม่รู้สิ ไม่มีความทรงจำ จำได้ไหม นี่เธอใจเย็นจังนะ ว่างั้น โอ้ เข็มทิศ ฉันคิดว่ามันเป็นโทรศัพท์ของใครสักคนซะอีก เข็มทิศหยุดหมุนแล้ว โอ้ ชี้ไปทางที่แน่นอน เธอต้องตามเข็มทิศไป นั่นฉันก็พูดไปแล้ว ฉันรู้ แต่เข็มเพิ่งจะหยุดหมุนตอนนี้เอง ดูเหมือนว่าเธอจะมีเงื่อนไขในการใช้มัน ฉันขอเดาหน่อย เขามองไปหาที่ศพเขารวดเร็วมาก อ่าฮะ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้อยู่ว่าฉันเข้าใจเกี่ยวกับตัวเธอ เราเหมือนกัน เธอกับฉัน ว้าว ฆ่าฉันตอน โอ้ ต้องมีคนตายสินะ เข็มที่ทำงาน ฉันก็ไม่ได้กะจะฆ่าใคร แปลว่าฉันพูดถูก มันทำยังไง ฉันพูด โอ้ย ไอ้ตีนของชิบหายแล้ว ฉันอาจพูดได้ว่าฉันเกิด ฉันต้องการหาค่าตัวละที่สุดอ่ะ แต่เพราะฉันจำไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะบอกยังไง ไม่เข้าใจว่านายกำลังบอกคนที่นายรู้สึกเป็นแบบนั้นหรอ ก็แค่ลางสังหรณ์ใจน่ะ เอาเถอะ ฉันคิดว่าไม่ใช่เธอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ฉันชอบเธอ อ่าฮะ ฉันคิดว่าฉันรู้จักเธอ เธอรู้แน่นอนว่าจะเข้าฉันยังไง ฉันเกือบจะอยากฆ่านายซะตรงนี้ เฮ้ย คิเลอร์ คิเล มาทำงานด้วยกันเถอะ พูดถึงเรื่องนั้น การฟื้นชีพอะไรนั่นน่ะ ฉันต้องฆ่าใครบางคน เธอต้องการให้ใครบางคนตาย เห็นไหม วินทั้งคู่ มันก็ยากที่จะปฏิเสธ แล้วไงวะ แล้วไง และเธอจะว่าไงคู่หู และนายจะการันตีได้ไงว่านายจะไม่ยิงฉันด้วยปืนของนาย มันยากที่จะปฏิเสธ ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่ทำ และฉันจะการันตีได้ไงว่านายจะไม่ยิงฉันด้วยปืนของนาย ไม่ต้องกังวล ฉันไม่สามารถยิงเธอตอนนี้ได้ ยิงฉันไม่ได้ งั้นมันคงมีกฎอะไรสักอย่างของปืนนั่น ช่างเถอะ การได้เห็นเธอสงบมากแค่ไหนในสถานที่ฆาตกรรม ฉันพูดได้เลยว่าโลกแห่งความเป็นจริงคงเหมือนกันเธอกับฉัน เธอรู้ไหม ไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไง ฉันก็จะตามเธอไปอยู่ดี <laughs> ไอ้เหี้ย บ้าเอ้ย ฉันขอให้ฉันมีปืนตอนนี้ฉันจะยิงขานายซะ ลางสังหรณ์ปัญญาอ่อนของนายบอกอีกหรือไง โอ้ คล่องแคล่วดีจริง ฉันชอบ เย่ เธอกับฉันต้องสนุกมากแน่ๆ นายอาจจะฉันไม่ยังไงก็ได้ ฉันไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้ว หืม มีใครซ่อนตัวอยู่ เธอทางนี้ ไม่จี๊ด เธอวิ่งหนีทำไม เฮ้ย อย่ามัวแต่ยืนเฉยจับเธอให้ได้ ขอเดานะ เธอเป็นเป้าหมายของนายสินะ งั้นเธอก็ต้องได้ยินแล้วบททดสอบว่าเธอคืออะไร เอาเถอะไล่ตาม ฉันจะไปดูรอบๆ อย่าฆ่าฉัน ฉันคิดว่าเธอเหนื่อยจากการวิ่ง แม่งเอ้ย เธอไปไหน ชิเล เห็นบ้างไหม ดูเหมือนว่าอัมบาฮัมจะร้อนรน ได้โปรด ให้ฉันเรียกอัมบาฮัมมาที่นี่ ฉันจะทำให้เขาเชื่อฉันได้ไงงั้น เราจะเชื่อใจอัมบาฮัมไหมหรือจะปล่อย <coughs> เราต้องเอาให้สุดเว้ย เราต้องเอาให้สุดเว้ย อันนี้เน้นไว้ใจอัมบาฮัม ฮิเน่ใช่ไหม ไม่ อย่าฆ่าฉันเลย ได้โปรด ว้าว ดูกลัว ดูกลัวจากใจเลยสินะ ฉันมีความคิดอีกอย่าง เธออยากให้ฉันทำอะไรกับยายนี่ โอ้ ฉันต้องการให้มีคนตายเพื่อบททดสอบ ผู้คนรู้สึกว่ากังวล เอ้ย รู้สึกกังวล ถ้าเราปล่อยเธอไปนั่นอาจทำให้เราอยู่ในอันตราย โอ้-10เลย ไอ้เหี้ยกูขอโทษ งั้นก็อะไรล่ะ เธออยากให้ฉันใช้ปืนนี่หล่อนยิงเธอ งั้นฉันจะปล่อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำ ได้โปรด เดี๋ยวนะ นี่นายจะปล่อยฉันไปจริงๆหรอ ก็แค่นี้ครั้งเดียว เฮ้อ ไปได้แล้ว เฮ้ยนาย ฉันก็แค่ไปงั้นเหรอ ก็บอกว่าไป <laughs> ไม่ ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย ดีอะไรก็เป็นไปตามที่ฉันต้องการ เกมนี้มันเริ่มน่าสนใจแล้ว นายคิดอะไรอยู่ ฉันหมายถึงวันนี้ฉันไม่อยากแล้ว โอ้ยเหี้ย-10งั้นก็แปลว่านายจะฆ่าก็ต่อเมื่อนายรู้ นะ ใจเย็นเธอพูดอย่างกับฉันฆ่าเพราะสนุกงั้นแหละ เลือกเปลี่ยนเรื่องอื่นและบอกความจริงฉันมา เดาว่ามีเหตุผลที่นายไม่สามารถฆ่าเธอได้ฉันชอบที่เธอสอดรู้สอดเห็น แต่นั่นมันเป็นทั้งหมดที่ฉันจะบอกเธอ สนุกไปการเดาละกัน เอ้า อีห่านี่ งั้นนายก็มีความลับของนายสิ และเข็มทิศนั่นเธอจะไม่ตามไปหรอ ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเรื่องอื่น นั่นมันคงไม่หยุดอีกแล้ว อย่าพยายามเปลี่ยนเรื่อง อีกแล้ว อย่าพยายามเปลี่ยนเรื่อง งั้นไปกัน เขาคิดว่าเขาจะต้องตามฉันมาจริงๆ บ้าเอ้ย มีผู้หญิงคนนี้ตามมาเป็นสิ่งสุดท้าย งั้นฉันก็ต้องทำให้ดีที่สุด จบแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็จบกันไปก่อนนะครับ เราต้องไปกันก่อน บ๊ายบาย